ดูก่อนโดนหลอกสปอตไลท์โซล่าเซลล์ 65 วัตต์ของแท้เป็นยังไง ต้องไม่พลาดคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะพูดเรื่องสปอตไลท์โซล่าเซลล์รุ่น 65 วัตต์ว่าของแท้มันเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะให้ดูครับ ตัวแรกนั้นเป็นสปอตไลท์โซล่าเซลล์เขียนว่า 60 วัตต์IP 67ตัวที่ 2 ครับ สปอตไลท์โซล่าเซลล์ 65 วัตต์ IP 67 เป็นระบุยี่ห้อด้วยครับ jd 8865ส่วนตัวที่ 3 ครับ ดูภายนอกครับดูครับ ตัวที่ 3 กับตัวที่ 2 ภายนอกขนาดอะไร เรียกกันว่าเหมือนกันแทบทุกอย่างเลย ตัวนี้กับตัวเนี้ยสองอันเนี้ยเหมือนกันทุกอย่างเลย ผมบอกให้มีอันนึงเป็นของปลอมมีอันนึงเป็นของแท้มาดูตัวที่ 3 ครับ เขียน IP 67 jd 8865 เหมือนกันเอ้าแล้วไหนมันของปลอมของแท้แล้วก็มาดูตัวต่อไปครับ เป็นรุ่นทั่วไปที่ไม่ใช่ jd เป็นรุ่นนี่ครับ150 วัตต์ เนี่ยบางคน ซื้อ 150 วัตต์มาประมาณ 1,100 1,100 1,200 อะไรประมาณเนี้ยแล้วบอกว่าหุ้ยได้ของถูก มาเจอ 65 วัตต์ร้านผมไปบอกว่าได้ของแพง แต่ขอโทษครับพี่น้อง ดูนะครับ ตัว 65 วัตต์ร้านผม เท่ากับตัว 150 วัตต์ร้านทั่วไป ฉะนั้นน่ะเวลาท่านซื้อท่านอย่าดูราคาและก็วัตต์ครับ ให้ดูขนาดมาดูกันเลย อันแรกมันเป็น 60 วัตต์ มันเป็น 60 วัตต์ของปลอมใช้คำว่าของปลอมปลอม 100% เลยเพราะว่าอะไร เพราะว่าดูดิขนาดโคมนั้นเล็ก ดูโคมแรกนะ ขนาดโคมเล็กกับอันนี้ 60 วัตต์ต่างกันแค่ 5 วัตต์ มันไม่น่าจะเล็กอะไรขนาดนี้ อันที่ 2 ดูขนาดแผง ขนาดแผงนี่แบบนิดเดียวเอง ขนาดแผงน้อยมากเลย ปลอมไอ้ตัวแรกปลอม ดูยังไงก็ปลอมว่าเห็นแล้ว เห็นด้วยตาก็รู้ว่าปลอมมาดูตัวที่ 2 ตัวที่ 3 นี่ ตัวที่ 2 65 วัตต์ เห็นไหม ตัวที่ 3 ก็ 65 วัตต์ แล้วอันไหนจริงอันไหนปลอมล่ะ อันแรกเลยนะครับ ของแท้จะเป็นหลอดแบบรุ่นใหม่ครับนี่ครับ เป็นหลอดรุ่นใหม่ เป็นหลอด LED รุ่นใหม่ รุ่นใหม่นี่มันจะสว่างกว่าเดิมครับ ตลอดนี่ความสว่างอยู่ที่ประมาณ 15-35 ลูเมน15-35 ลูเมน อันนี้เขาเรียกว่า LED ชนิด 5630 ตลอด 15-35 ลูเมน เอ้ยไม่ใช่ดิ 25-35 ลูเมน รุ่นเก่าไม่ได้รุ่นเก่าดิของปลอม ของปลอมครับนี่ครับ 65 วัตต์เหมือนกัน อันนี้ใช้คำว่าของปลอม jd 8865 จะใช้ LED หลอดเล็กครับ แล้วก็มาข่มรุ่นของแท้ว่าเม็ดใหญ่ เอ้ยจำนวนไฟมากกว่า เนี่ย คืออย่างแรกเลยนะ ท่านจะซื้อของนะอย่าดูแค่เลขวัตต์ อยากดูด้วยจำนวนไฟ เนี่ย ไอเนี่ย มี 130 ดวง มี 130 ดวง LED แต่มันเป็นดวงใหญ่ 130 ดวงที่เป็นดวงใหญ่ ส่วนอันเนี้ย มีประมาณ260ดวง แต่เป็นดวงเล็กพูดง่ายๆอ่ะของปลอมเนี่ยนะมันจะเอาของแท้มันจะเอา มันเหมือนกับว่าเอาหลอดมันเปลี่ยนจากหลอดใหญ่อ่ะเป็นหลอดเล็ก ก็2หลอดเล็กเท่ากับ1หลอดใหญ่อ่ะอันเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรนะ3560หรืออะไรสักอย่างนี่แหละ เป็น ตระกูล3อันนี้เป็นตระกูล5เป็นรุ่นใหม่หลอดใหญ่ถามว่ามันต่างกันยังไงอ่ะเอาเรื่องขนาดก่อนนะ ตระกูล3 2หลอดตระกูล3 2หลอดนะเท่ากับตระกูล5 1หลอด ก็เรื่องจำดูดิถึงอันนี้มันจำนวนไฟมันมากกว่าเท่าหนึ่งแต่ ขนาดหลอดมันเล็กกว่าเพราะว่าเนี่ยพื้นที่ไฟมันมีเท่ากัน แล้วมันคำนวณความสว่างดีกว่า อันเนี้ย ไอ้ตระกูลหลอดเล็กเนี่ยหลอดเดียวอ่ะมันสว่างแค่8ลูเมน2หลอด2หลอดก็8 2 16สว่างความสว่างแค่16ลูเมน ส่วนอันเนี้ย2หลอดอันเนี้ย16ลูเมน2หลอดขนาดมันเท่ากับ1หลอดอันนี้1หลอดอันเนี้ยสว่าง25ถึง35ลูเมน หมายความว่าไง1หลอดอันเนี้ยสว่างมากกว่า เนี่ยอันเนี้ย2หลอด2หลอดได้คิดที่พื้นที่ไฟเท่ากันนะก็คือ2หลอดได้แค่ประมาณ16ลูเมนแต่เนี่ย ได้ถึง25ถึง35ลูเมนเห็นไหมครับว่าความสว่างต่อไฟ1หลอดนะ ไอเนี่ยมีมากกว่าเยอะ25กับ25ถึง35กับ18เนี่ยเห็นไหมว่าของปลอมกับของแท้ ความสว่างต่างกันมากแล้วผมเคยสาธิตให้ดูแล้วว่ารุ่น45วัตต์ของปลอมกับของแท้ความสว่างต่างกันมากจริงๆเนี่ยของปลอมเนี่ยนะเดี๋ยวนี้ของปลอมมันจะแบบ ทำหลอดไฟเยอะๆแล้วก็มาข่มของปลอมหลอดไฟ200กว่าหลอดแต่หลอดเล็กซึ่งความสว่างห่วยแตกมากใช้คำว่าห่วยแตก แต่ของแท้เนี่ยหลอดมันน้อยกว่าก็จริงแต่มันใหญ่กว่าไง ก็1หลอด1หลอดของแท้เท่ากับ2หลอดของปลอมถ้าเกิดวัดด้วยความขนาดนะ พื้นที่อะมันเท่ากันแต่ความสว่างอะของแท้ดีกว่าอีกอันนึงเนี่ย อ่ะท่านเอา อีกอันนึงอะคือเนี่ย แผงท่านเอาตลับเมตรมาวัดเลยนะ ไม่ต้องวัดก็ได้ท่านดูของท่านนะว่ามันเป็นหลอดเล็กหลอดใหญ่ถ้าเป็นหลอดเล็กก็ของปลอมแล้วอ่ะแต่ถ้าเกิดท่านแยกไม่ออกเอ๊ะจะรู้ได้ไงอันไหนเล็กอันไหนใหญ่อีกอันนึงที่พิสูจน์ได้ก็คือแผงโซลาร์เซลล์อ่ะเรามาวัดกันเลยดีกว่าว่าแผงโซลาร์เซลล์ของแท้กับของปลอมขนาดต่างกันยังไง นี่ครับมาดูแผงขนาดของปลอมก่อน แผงขนาดของปลอมแผงประมาณนี้ครับเราวัดให้ดูเลยนะครับ ความยาวของแผงของปลอมอยู่ที่ประมาณ35เซนนี่ครับ35เซนท่านเอาไม้บรรทัดไปวัดแผงของท่านครับถ้าเกิดเป็น35เซนน่ะ ยาว35กว้างประมาณ23เดี๋ยวเอาให้ดูเนี่ยครับ กว้าง23เนี่ยกว้าง23ยาว35 ถ้าเกิดกว้าง23ยาว35ต่อให้มันเขียนว่า jd 8865อย่างเงี้ย เนี่ยต่อให้มันเขียน8865ก็ของปลอมครับ เนี่ยครับ ของปลอม23คูณ35มาดูของแท้บ้างครับ ของแท้ดู ของแท้วัดกันเลย ของแท้ ประมาณ39กล่อง39แต่ข้างใน37ผมขี้เกียจแกะเพราะว่าผมแพ็คแล้วของมันไม่ค่อยมี37คูณ นี่ครับกล่องมันประมาณ32แต่ขนาดตามสเปคมันคือ ขอดูก่อน 31.2 ฮะของแท้นะครับถ้าเกิดวัดตัวแผง37คูณ 31.2 ฉะนั้นอ่ะ ถ้าเกิด37คูณ 31.2 อ่ะของแท้แต่ถ้าเกิดเป็นเท่าไหร่นะ35คูณ23ของปลอมอ่ะแล้วมาดูเนี่ยขนาด แผงแท้กับแผงปลอมดูดิ ส่วนนี้คือเนี่ยเอาตั้งขึ้นก็ได้เนี่ย เห็นไหมครับว่าเนี่ย ถ้าเกิดท่านซื้อของปลอมนะท่านจะสูญเสียไอ้ตรงนี้ไปท่านจะสูญเสียตรงนี้ไปถ้าดูง่ายๆอ่ะเอาจับนอนลงจับนอนลงเห็นปะ ของแท้กับของปลอมเนี่ย ของแท้เนี่ยแผงแทบจะเป็นใหญ่เป็นเท่านึง เห็นไหมว่า ของแท้มันดีขนาดไหนฉะนั้นนะครับซื้อของตามอินเทอร์เน็ตซื้อร้านที่มันรีวิวครับเพราะว่า ของปลอมมันเยอะมากเลยลูกค้าส่วนมากซื้อร้านผมเพราะว่าผมขายของแท้ไงราคาอาจจะไม่ได้แพงนะ ราคาร้านผมบอกได้เลยว่ามันไม่ได้แพงแต่มันเป็นราคาที่สมเหตุสมผลท่านไปเจอกับราคาของถูก อ่ะผมยกตัวอย่างเช่นเนี่ย บางคนซื้อ150วัตต์ ซื้อ150วัตต์มาเนี่ยดูนะ150วัตต์ ซื้อมาในราคา999บาท ไปซื้อร้านอื่น150วัตต์ในราคา999บาท แล้วก็มาเจอ65วัตต์ร้านผม ผมบอกว่า899เขาบอกว่าโอ้โหแพงจังเลย แพงจังเลยเขาซื้อ155วัตต์เอ้ยเขาซื้อ150วัตต์มาแค่999ของผมแค่65วัตต์ทำไมตั้ง899ต่างกัน เพิ่มอีก100วัตต์เนี่ยบางคนมาบอกกับผมอย่างนี้นะเพิ่มอีก100บาทอ่ะของผม899นะตัวหนึ่ง เพิ่มอีก100บาทเอา150วัตต์ไม่ดีกว่าเหรอผมนี่ขำในใจเลยทำไมก็ขำในใจเพราะว่าเนี่ยท่านโดนหลอกครับดูขนาดครับ ขนาด65วัตต์กับ150วัตต์ ขนาดเท่ากันเลย พื้นที่ไฟเท่ากันเลยท่านโดนไอ้พวกร้านพวกนั้นหลอกแล้วครับ ที่แบบขาย150วัตต์ในราคา900กว่าบาทอะไรอย่างเงี้ย900บางร้านขายพันกว่าบาท แล้วพอมาเจอ65วัตต์ร้านผมบอกว่าเฮ้ยวัตต์น้อยลงกว่าครึ่งนึงถูกปะ65วัตต์2อันมันก็130วัตต์130วัตต์ ยังไม่สู้เท่ากับ150วัตต์เลยถูกไหม บางคนบอกอย่างนี้แต่ผมบอกแล้วครับว่าซื้อสปอตไลท์ อย่าดูแค่เลขวัตต์อย่าดูแค่จำนวนไฟให้ดูรายละเอียดว่าหลอดมันใหญ่ไหมอะไรไหมเนี่ยผมว่าท่านได้ของแพงแล้วครับ150วัตต์ในราคา999เพราะว่า150วัตต์อ่ะ เนี่ยไอ้ตัวเนี้ยแผงมันก็เท่ากับ65วัตต์ พูดง่ายๆอ่ะบางร้านอ่ะเขาเอาเนี่ย มันเป็นกลยุทธ์ในการขายเพื่อที่จะแบบ ท่านเห็นแก่ของถูกป่ะครับถ้าเกิดท่านเห็นแก่ของถูกท่านก็เป็นเหยื่อบางร้านอ่ะมันเอากลยุทธ์ในการขายมันก็คือเอาไอ้ตัวเนี้ยเนี่ยเอาไอ้ตัวเนี้ยมาเปลี่ยนหน้าตาจาก65วัตต์ มาเป็น150วัตต์ดูดิมันเท่ากันเลยมาเป็น150วัตต์แล้วก็แผงอ่ะแผงอันเดียวกันเลยเพราะว่าผมซื้อมาแล้วฉะนั้นครับอย่าเห็นแก่ของถูกร้านผมเนี่ยเอาของดีๆมารีวิวอย่าดูแค่เลขวัตต์อย่าตัดสินแค่เลขวัตต์ให้ดูหลายๆอย่าง ตัวเนี้ยโปรโมชั่น899บาทส่งฟรีด้วย2ตัวลดพิเศษเฉพาะคลิปนี้ใครดูถึงตอนนี้ถือว่ามีความอดทนพยายาม มาก เหลือ 1,699 2ตัว65วัตต์ของแท้ 1,699 ตัวเดียว899 2ตัว 1,699 ได้แผงเนี่ยได้แผงใหญ่เบ้อเริ่มไปเลย37คูณ31ตัว65วัตต์899สว่างแน่นอนบางคนอย่าเอาเลขวัตต์อย่าเทียบกันแค่เลขวัตต์นะ ร้านผมขายของขายเอาของดีมาขาย และอย่าเห็นแค่ของถูกครับเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดู นี่ครับอันนี้ผมตัวอย่างที่ลูกค้าทักมานี่ เห็นแก่ของถูกครับนี่ครับนี่บางคนนี่ ซื้อ jd ดูนะ ซื้อ jd 200แต่ดูดีครับได้ของมาอันเท่าฝ่ามือครับ jd 200 วัตต์เห็นแก่ของถูกไง200 วัตต์นะร้านผมขาย1299แผงยาวครึ่งเมตรนะ53คูณ35บางคนบอกว่าแพงร้านอื่นขายประมาณ 700-800 เนี่ยไงครับท่านไปซื้อ 700-800 ท่านก็จะเจอของห่วยแตกอย่างนี้แหละครับ jd 200 วัตต์นะ1299ราคาโคตรถูกเลยนะตอนแรกมันเป็นราคา 1,300 1,400 แต่ผมลดให้เนี่ยครับท่านบอกว่าเฮ้ยร้านนั้น200 วัตต์เหมือนกันขายประมาณ 800-900 เองนี่ครับ ท่านซื้อมา 800-900 ท่านจะได้200 วัตต์อันเท่าฝ่ามือครับเห็นไหมล่ะครับเนี่ยครับ เขียนเลข200 วัตต์เหมือนกันเลยเนี่ย200 วัตต์เนี่ยสปอตไลท์200 วัตต์ดูครับเอาฝ่ามือมาทาบนี่ฝ่ามือปิดมิดครับ และดูแผงครับดีครับ200 วัตต์มันใช่เหรอแผงรีโมทยังจะใหญ่กว่าอีกเนี่ย ดูครับเนี่ยครับ แผงเท่าฝ่ามือครับ200 วัตต์อันละ 700-800 ฉะนั้นครับ ซื้อของทางอินเทอร์เน็ตอย่าเห็นแก่ของถูกครับ ลูกค้าร้านผมส่วนมากซื้อไปกลับมาซื้ออีกเพราะว่าเป็นของดีนี่ครับอันนี้ยกตัวอย่างอีกเคสหนึ่ง นี่บางคนไปซื้อ 1,000 วัตต์1แถม1 1,198 บาท ท่านจำเลขนี้ไว้เลยนะครับ1198ไอ้1แถม1อ่ะของหลอกลวงแน่นอน 1,000 วัตต์บางคนบอกว่าเนี่ย 1,000 วัตต์1แถม1 1198เนี่ยครับ ซื้อมาครับ โดนหลอกครับ นี่มีคนมาบ่น ซึ่งไม่ได้ซื้อร้านผมอะ ผมซื้อแล้วส่งของไม่ตรงกับที่ลงภาพขายลงขายราคา1198แต่ว่าของที่ได้รับราคาหลักร้อยแบบนี้คือว่าหลอกลวงผมโทรไปผมถามก็ลบข้อมูลทิ้งนี่แหละครับ ซื้อของทางอินเทอร์เน็ตเห็นแก่ของถูก ก็ได้ของประมาณนี้ ร้านผมอะใครจะว่าขายแพงก็ช่างแต่ผมขายของดีมีคุณภาพโทรถามโทรสั่งได้ ซื้อแล้วต้องกลับมาซื้ออีก ท่านอยากได้ของดีซื้อครั้งเดียวจบหรือว่าเนี่ย ซื้อ1,000 วัตต์อันเท่าหน่อยเดียวโทรเสียเวลาโทรถามหรือซื้อ200 วัตต์เห็นแก่ของถูกราคาหลักร้อย200 วัตต์ของ jd แท้หลักร้อยไม่มีหรอกครับ เนี่ย1299ราคาโคตรถูกเลยแผง53เซนคูณ35แผงครึ่งเมตรบอกว่าแพงกันไปซื้อ200วัตต์เนี่ยราคา800 900ได้อันเท่าฝ่ามือ ผมก็ อย่าใช้คำว่าของอย่าดูแค่ราคาอย่าดูแค่เลขวัตต์ครับดูที่มันซื้อไปแล้วจะได้ของตรงปกไม่จกตาหรือเปล่าร้านผมค้าขายกันระยะยาวเอากำไรน้อยแต่ซื้อขายระยะยาวให้ท่านได้ของดีสินค้าทุกชิ้นประกัน1ปีไอ้สปอตไลท์นี่นะทนมากเลยทนมากจริงๆเพราะว่าบ้านผมก็ติดไว้เต็มไปหมดนะ200วัตต์เนี่ย200วัตต์อันนี้ใช่ป่ะอันเท่าฝ่ามือผมก็มีอยู่เนี่ย นี่ครับ200วัตต์ของแท้200วัตต์ jd แท้ครับ 1299 นี่ครับ3ฝ่ามืออะแบบใหญ่มากอะโคมสุดยอดมาก 1299 ครับตามราคานี้ jd ของแท้แผง53คูณ35แต่ถ้าเกิดท่านแบบงบน้อยหน่อย หรือแต่ติดหลายจุดก็65วัตต์ก็คุ้มครับ899 2ตัว 1699 แผงก็เนี่ย37คูณ37คูณ 31.2 เซนแผงใหญ่มากอ่ะ65วัตต์ ดูดิดูความแท้ไม่แท้นะถ้าเกิดท่านไปซื้อ60วัตต์ดูดิท่านก็จะได้แผงกระหลัวครับแผงกระหลัวร้านผมไม่ขายร้านผมเอาของดีมาขายใครจะว่าแพงผมก็ จะว่าแพง ก็ไปเปรียบเทียบกับของห่วยไงของถูกก็มีแต่ของห่วยเนี่ยดูครับ65วัตต์เหมือนกันแต่แผง ต่างกันลิบ เนี่ยบางคนซื้อ65วัตต์มาราคา700กว่าๆบอกว่าซื้อถูก <laughs> ผมว่าแพงอ่ะดูแผงแค่แผงนี่ก็ร้านผมก็กินขาดแล้วและเรื่องหลอดไฟรุ่นใหม่สว่างกว่าเดิมเนี่ย สนใจก็แจ้งชื่อที่อยู่หรือโทรมาสั่งซื้อได้ครับส่งฟรีเก็บปลายทางได้ประกัน1ปีขอบคุณครับ